มาในโรงเรียนแล้วนักเรียนส่วนมาก ที่ประเมินดูแล้วนะคะนักเรียนก็นำ อาหารนะคะไปรับประทานที่โรงอาหาร อันนี้ก็ถือว่านักเรียนให้ความร่วมมือนะคะชื่นชมนะคะ เรื่องที่สองนะคะการใช้โทรศัพท์ นักเรียนก็เริ่มตระหนักหลังจากประกาศไปแล้ว นะครูจะพูดถึงนักเรียนส่วนใหญ่นะคะที่ให้ความร่วมมือขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ แต่ยังมีนักเรียนส่วนน้อยนะคะที่ ยังนำอาหารนะคะขึ้น นำขนมมากกว่านะคะขึ้นไปรับประทานที่ห้อง ส่วนน้อยนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ปฏิบัติได้ดี นะส่วนน้อย ที่ปฏิบัติอยู่ก็ขอให้เลิกปฏิบัตินะคะ ถ้ายังมีอีกเดี๋ยวฝ่ายกิจการจะมีมาตรการลำดับต่อไป นะ ก่อนที่จะปิดปีใหม่นะคะนักเรียนได้ทำ บิ๊กคลีนนิ่ง นะ ส่วนมากทำได้ดีนะคะทุกๆห้องแต่ยังมีส่วนน้อยนะคะที่ยังไม่ได้ทำถ้ามีห้องไหนนะคะที่ยังไม่ได้ ทำให้มันเรียบร้อยนะคะก็ขอให้นักเรียนไป รับน้ำมันสนนะคะกระดาษทรายนะคะได้ที่ ฝ่าย